สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ ผมพาพี่น้องมาเลาะเก็บบักถั่วพูนะครับ แต่ว่าก่อนเก็บกะเนี่ยมาไทยให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนนะครับอันนี้ก็บักถั่วพูชุดนี้กะ เก็บไปหลายชุดแล้วครับเห็นบ่ห้อยเก็บไปยังอยู่อยู่ครับเนี่ย เก็บขายไปหลายชุดเลยแต่ว่าก็ยังดกคือเก่านะครับเห็นบ่หมากน้อยๆดอกมันก็ยัง ขึ้นเต็มอยู่ เมื่อนี้กะ เขามาเลาะเบิ่งก่อนเก็บนะครับแล้วก็ไทยให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับก็ดกอยู่ครับเห็นบ่พี่น้องเต็มอยู่เนี่ย ซุ้มนี่ก็เต็มอยู่เห็นปะ หมากกันนี่เป็นงวนๆอยู่เดี๋ยวผมก็จะให้พี่น้องมันชัดๆนะครับเห็นว่าเนี่ยพี่น้อง หมากเป็นงวนๆอยู่ทั้งหมากทั้งดอกนะครับเครือมันก็ยังจะไปได้อีกหลายอยู่ครับเนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นนะครับ มันเพิ่งเริ่มต้นที่ว่าพี่น้องดอกกับยอดกับหยังมันก็ยังเต็มอยู่พี่พี่ หมากกระโดกอยู่ก็เป็นดงแล้วครับเนี่ย ทั้งแถบนี่นะครับเนี่ย สองสามสองสามแถวเนี่ยครับแม่นมัดเนี่ยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะพาพี่น้องเลาะเบิ้งนะครับเห็นปะ ผมเอากล้องประมาณนี้ก่อน โอ้ยอาจจะพัฒนาเท่าไดครับพี่น้อง ส่วนด้านข้างล่างเนี่ยครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นผักแพ้วนะครับเนี่ยเต็มหมดเนี่ย ส่วนข้างล่างแต่ว่าส่วนด้านข้างบนเนี่ยก็จะเป็นบักถั่วพูนะพี่น้อง เห็นปะ เต็มหมดเลยครับเนี่ย ชุดนี้ก็เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ห้อยเก็บไปก็ยังเต็มอยู่แต่ว่าหมากขึ้นมาใหม่เห็นบ่ซุ่มน้อยๆนี่ก็กำลังใหญ่ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับเนี่ยดอก เห็นว่าพี่น้องนี่ดอกก็ยังเต็มอยู่นี่แทงยอดแทงหยังออกมาเนี่ย หมากก็ยังเต็มอยู่ก็ยังพี่น้องเห็นนะครับเนี่ยเครือนี่เห็นบ่ ดกเต็มเลยพี่น้องเป็นงวนเป็นงวนเนี่ยนี่เบิ่งเอาเนี่ยว่าทางนี้ก็ได้ ผมกับผ้าพี่น้องเบิ่งจะเข้านะครับ ถ้าพี่น้องเบิ่งจะเข้าก็ยังไม่ค่อยได้เก็บนะครับก็เลื่อนคำว่าเบิ่งนะครับ ฮอดด้านข้างในอยู่พี่น้องเอาเลย แต่ละเครือแต่ละอันใดก็ยังสี่ละ เห็นว่าห้อยเก็บไปพี่น้องแต่ว่าหมากมันก็ยังเต็มอยู่ผมอยากให้พี่น้องเบิ่งนะครับ หมากมันทั้งเทิงนี่ก็เห็นว่า หมากหน่อยกับดอกก็ยังเต็มอยู่คือเก่าอยู่นี่ส่วนข้างบนนี่พี่น้องได้เบิ่งเอานี่ เต็มอยู่ด้านนี้ก็คือกันนี่ ด้านทางนี้ก็ เห็นว่าพี่น้องจากข้างล่าง มันจะแยกกล้องให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่จากข้างล่างนี่หมาก ไม่รู้ว่าพี่น้องเห็นบ่เขียวๆนะมันก็เขียวขึ้นกับใบนะครับนี่ ก็ยังเป็นโงนเป็นโงนขึ้นมาอยู่ครับนี่เห็นบ่ พี่ขึ้นมาหอดทั้งเครื่องเลยพี่น้องเต็มอยู่นี่อ่อนๆเลยครับนี่ ดอกก็ยังเต็มอยู่ยอดก็ยังแท่งขึ้นเบิ่งนี่พี่น้องดอกมันนี่ กับหมากหน่อยมันเต็มอยู่เห็นบ่ ส่วนส่วนข้างในส่วน ฝั่งข้างล่างนี่ก็นี่แหละครับพี่น้องเต็มไปด้วยผักแพ้วนะครับ ส่วนนี่ก็บักฮุ่งที่เก็บไว้เนี่ยพี่น้อง ต้นมันล่มเขาเก็บไว้ไว้ถ้าเอาอันแหนงมันเนาะตอนตอนกิ่งมันครับพี่น้องนี่เต็มอยู่นี่ ผักขาก็มีเห็นปะแต่ว่ามื้อนี้ก็ นี่แหละครับพี่น้องว่าเบิ้งบักถั่วพูนี่ครับ จะพาพี่น้องเห็นไหม ก็ได้หลายเติบเนี่ยนะครับนี่เก็บนี่เก็บแต่ละชุดก็ ก็ได้ได้หลายโลอยู่ครับเก็บแต่ละชุดก็ได้ วันนี้ก็ มาเบิ่งแล้วก็ค่อยเก็บนะครับนี่พี่น้องเห็นไหมงนๆมาจากข้างล่างเบิ่งเอาอ่อนๆนะพี่น้องเอ้ยนี่ อ่อนๆเห็นไหมยังเป็นงนอยู่ ห้อยเก็บไปก็ยังมีครับนี่ชุดที่เก็บไปเนี่ยพี่น้องเห็นว่าเนี่ยเต็มอยู่มันก็ขึ้นมาใหม่เห็นไหม ส่วนที่ติดดอกติดหยังก็ยังติดคือเก่าเดี๋ยวให้พี่น้องเห็นชัดเนาะเห็นไหม พี่อยู่ข้างบนพี่พี่น้องพี่ เห็นลามไปหมดข้างบนพี่เต็มอยู่ ดอกก็เต็มอยู่พี่น้อง เนี่ยเบิ่ง แต่ว่าถนัดไปไหนนะครับพี่พี่น้องดอกเต็มอยู่ข้างบน ไม่รู้จะเห็นว่าแดดมันย้อนแสงยังไง พี่น้อง เต็มอยู่ทางพี่ก็ได้ นี่ต้องให้เก็บไปพี่น้องเนี่ย เก็บแล้วเก็บอีกนะครับ เห็นไหม หมากกำลังใหญ่ก็เต็มอยู่ ข้างหลังของพี่น้องเดี๋ยวผมก็จะตั้งกล้องไว้ครับกระปลา ปลาผักกระแยงหลายไอ้ปลาผักกระแยงกับผักแพ้วหลายเต็มอยู่นี่ ตั้งมาได้กัน <laughs> เหยียบไปที่นี่เห็นว่าพี่น้อง ห้อยเก็บไปแต่ว่าหมากหน่อยก็ยังเต็มไม่ว่าเนี่ย เนี่ย หมากหน่อยขึ้นไม่กับดอกนี่ก็ยังเต็มอยู่ พี่ข้างหลังพี่พี่น้อง ร่วมข้างหลังพี่ โอ้ย นี่จะย้อนแสงเดี๋ยวผมก็ จะกลับมาทางนี้ให้พี่น้องเบิ่งกันครับ พี่น้อง จากทางนี้นะ เดี๋ยวผมตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งชัดๆกัน นี่พี่น้องเห็นปะ ส้มเป็นดอกก็ยังเต็มอยู่พี่น้องนี่เห็นปะส้มดอกกัน ส้มขึ้นไม่แต่ว่าหมากนี่พี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆครับ เนี่ย เป็นหมากเต็มผมแยกให้พี่น้องเบิ่ง เห็นปะ หมากก็ยังเต็มอยู่ เป็นหมากไม่พี่พี่น้องพี่ อ่อนๆนะครับเนี่ย ตัวนี้หมากอ่อนๆเต็มอยู่ข้างบนพี่ทั้งดอกทั้งเอียง มันก็ยังสิขึ้นให้ได้เก็บอีกดนอยู่พี่น้องเบิ่งพี่นะเต็มอยู่ ไม่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นว่าครับพี่ เต็มอยู่ครับ ส่วนนี้ก็บักถั่วพูสีเขียวนะครับเห็นปะ แต่เข้ามาพาพี่พ่อน้องเบิ่งก่อนนะครับ เพราะว่าสบโอกาสครับตอนไหนสบโอกาสผมก็จะมาถ่ายมานั่นในพี่น้องเบิ่งก่อนยังที่เก็บนะครับ ขันถ่ายไปเก็บไปมันก็ใส่เวลาโดนครับเนี่ยผมก็เน้นว่าเออมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งจะเข้านะครับ แต่จังค่อยเก็บเบิ่งพี่น้องข้างบนเต็มอยู่หมากหน่อยมันเห็นปะทั้งหมากทั้งดอก เห็นปะ ใบบางเทื่อก็อาจจะงามนี่บ่งามแน่เนาะครับเพราะว่าสวนเขาบ่ได้ใส่หยังเนาะ เบิ่งพี่น้องนี่ก็ยังที่ได้เก็บได้อีกโดนนะครับ เต็มเยอะ ก็มาไทยให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง สำหรับคนรักเกษตรนะครับรักการปลูกนะครับอีหยังกระสร้างที่เขาอยากนะครับเขาปลูกไว้ครับ ปลูกไว้เขาก็ได้กินนะครับเหลือกินเขาก็ได้ขายให้พวกพี่น้องพี่นะนะ เต็มเยอะ ปลูกไว้เลยครับอยากอีหยังว่าแต่เขามีที่มีทางนะครับปลูกไว้ เหลือเหลือกินเขาก็ได้ขายพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เก็บไปหมดเลย <laughs> แต่ว่ามันก็ยังขึ้นยอดไม่เห็นว่าพี่น้องขึ้นยอดแล้วก็ขึ้นดอกไม่อีกนะครับเขาก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปได้อีก ดนเติบกันละครับเนี่ย เพราะว่าบอกตัวผู้เนี่ยตราบใดที่เห็นว่าพี่น้องข้างบนเนี่ยเครือมันว่าท่านคุ้มเนี่ยเขาก็ยังต้องได้กินอีกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ แตกไปเรื่อยๆนะครับแตกจนคุ้มมัดข้างบนนี่แหละ เขาก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปได้อีกดนอยู่ครับเห็นว่าพี่น้องเออเอา เต็มอยู่เนี่ย นี่ก็ได้ คุณนะข้างหลังผมพี่น้องเอ้ย เห็นว่าข้างหลังคุณนะ พูด หมากเต็มอยู่พี่น้องขนาดว่าเครือบ่ท่านหลายเด้นะ แต่ว่าหมากกับพยายามจะขึ้นเป็นงวนเป็นงวนอยู่ เห็นบ่ นะครับสำหรับไอ้คนรักเกษตรเนาะครับอันใดก็สร้างที่เขาอยากนะครับเขาอยากเขากับปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้เขาได้กินนะครับเนี่ยอ่อนๆนะสิเหลือกินเขาก็ได้ขายนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ